สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะเทคนิคการตีไกล on the tee นะคะ แล้วก็วิธีการลดสกอร์ on the green แล้วก็ช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
อีกหนึ่งช่วงของเรา Ready Tee นั่นค่ะ มาฝากให้กับทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ ซึ่ง On the Tee เนี่ยเป็นคิวของโปรเชนสารวัตรมานิตยกุลนะ โดยโปรเชนเนี่ยนะมาสอนและนำวิธีการตีไกล เทคนิคการตีไกล โดยโปรเชนให้ชื่อตอนค่อนข้างแปลกนะ ให้ชื่อตอนว่ากำแพง
อืม <laughs> นั่นน่ะสิ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งช่วง
นะเห็นไหมเกี่ยวอะไรกับตีไกล ใช่ไหมครับ นะ จน
นะคะค่ะ
On the Green นะเป็นผมเองนะ โดยผมจะมาสอนวิธีการชิปนะชิปยังไงให้ลูกลอยแล้วก็ตกหยุดใน
อืม
rough นะ ซึ่งผมให้ชื่อตอนว่า the soft hight spin chip นะชื่อคนละแนวกันนะ
โอ้โหแบบรู้เลยนะคะ
อืม
เทคนิคอ่ะอีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ
อืม
Lady T นั่นเองค่ะ ก็เป็นของโปรทิปนะคะช่วงนี้นะคะจะมีอะไรมาแนะนำของโปรทิป
ใช่ครับ โปรทิปเนี่ยให้ชื่อตอนน่าสนใจนะครับโปรทิปให้ชื่อตอนว่าจบเพื่อสิ่งที่ดีกว่า โอ้โห คือฟังชื่อแล้วเหมือนกับเราดูนิยายหรืออะไรหรือเปล่าใช่ไหม
มันจะแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้
เออสวยๆนะดูซีรีส์
ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวว่าไปติดตามกันเลยดีกว่านะคะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล เราพูดถึงเทคนิคตีไกลในกอล์ฟนะครับมาหลายต่อหลายตอนแล้วบางเทคนิคนะครับก็ทำให้หลายๆคนตีได้ไกลขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนแต่สำหรับบางคนมันก็ไม่ใช่แบบนั้นพยายามทำเทคนิคเหล่านั้นยังไงก็ตีไม่ไกลขึ้นมาสักที ถ้าใครนะครับที่เป็นแบบนี้อยู่อาจไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เทคนิคนั้นใช้ไม่ได้ผลหรือนำไปใช้แล้วทำไม่ได้อีกสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นกำแพงระหว่างนักกอล์ฟกับการเพิ่มระยะไม่ใช่เทคนิคสวิงเพียงอย่างเดียวสิ่งหนึ่งนะครับที่ตัวผมเองและตำรากอล์ฟหลายๆเล่มไม่ค่อยพูดถึงก็คือเรื่องของร่างกายและกล้ามเนื้อนะครับที่ไม่สามารถรองรับเทคนิคที่คุณกำลังทำได้ในปัจจุบันหรือต่อให้คุณพยายามทำเทคนิคนั้นไปยังไงทำได้ดีแค่ไหนร่างกายที่ไม่แข็งแรงพอก็ไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพในแง่ของพลังออกมาได้เราจะเห็นนะครับว่าโปรในระดับโลกหลายต่อหลายคนทุ่มเทเวลาให้กับการเข้าฟิตเนสสร้างกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆแต่ผลวิจัยนะครับก็กลับชี้ออกมาว่ามีนักกอล์ฟเพียงแค่ 1.5% นะครับของนักกอล์ฟทั้งหมดทั่วโลกที่เลือกเข้ายิมเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสำหรับการเล่นกอล์ฟนั่นแปลว่าสัดส่วนของนักกีฬากอล์ฟกับการเข้าฟิตเนสหรือยิมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อนั้น น้อยกว่ากีฬาชนิดอื่นๆมากๆเลยนะครับส่วนหนึ่งนะครับอาจเป็นเพราะกอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้เวลาอยู่ในสนามกอล์ฟและสนามซ้อมนานอยู่แล้วการจะนำเวลาไปใช้ในฟิตเนสก็เป็นเรื่องที่อาจเป็นไปได้ยากกว่านักกีฬาประเภทอื่นๆแต่ก็ยังมีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับของผลวิจัยที่น่าสนใจมากๆก็คือนักกอล์ฟทั่วโลกถึง 65% ที่เล่นกอล์ฟนะครับเป็นกีฬาหลักจะมีกีฬาชนิดอื่นๆนอกจากกอล์ฟเล่นควบคู่รองลงมาในเวลาที่เขาว่างข้อมูลจากผลวิจัยนะครับทั้งสองส่วนนี้ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมเบื้องต้นของนักกอล์ฟได้ว่านักกอล์ฟนะครับมักไม่ให้ความสนใจในเรื่องของการเข้าฟิตเนสเอาซะเลยแต่ถ้าเป็นกีฬาอื่นๆก็สามารถเข้าถึงนักกอล์ฟได้ง่ายกว่าการฟิตเนสมากในเมื่อการฟิตเนสนะครับดูแล้วจะเป็นเรื่องยากลำบากไม่สนุกสำหรับนักกอล์ฟเหมือนการออกไปเล่นกีฬาในแบบอื่นๆวันนี้ผมจึงขอหยิบกีฬาชนิดอื่นนะครับมาเสริมสร้างพลังให้กับกอล์ฟของคุณสำหรับคนที่อยากตีไกลโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งฟิตเนสมากันที่นักกอล์ฟประเภทแรกนะครับคือนักกอล์ฟที่อยากหมุนสะโพกให้ได้เร็วๆและใช้พลังจากช่วงล่างให้ได้มากขึ้นนอกจากเทคนิคสวิงแล้วนะครับผมอยากแนะนำให้นักกอล์ฟประเภทนี้ไปเล่นกีฬาที่มีการใช้ขาเยอะๆอย่างเช่นการวิ่งหรือการเล่นฟุตบอลเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการวิ่งหรือกีฬาที่ต้องใช้ขานั้นจะให้ร่างกายนะครับได้เรียนรู้การถ่ายน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาและจะช่วยสร้างนะครับมวลกล้ามเนื้อตั้งแต่สะโพกไปจนถึงข้อเท้าให้แข็งแรงมากขึ้นซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคุณกลับมาตีกอล์ฟคุณจะสามารถสร้างความเร็วจากช่วงล่างได้มากขึ้นอย่างแน่นอนยกตัวอย่างนะครับโปรอัลเฟรด เนติพงศ์ศรีทองอินอดีตนักฟุตบอลชื่อดังทีมชาติไทยนะครับเมื่อเขานะครับหันมาเอาดีทางด้านกีฬากอล์ฟหลายคนนะครับรู้กันดีว่าโปรอัลเฟรดขึ้นชื่อมากๆกับการเป็นนักกอล์ฟตีไกลของประเทศไทยคนหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นในสวิงของโปรอัลเฟรดตั้งแต่วันแรกนะครับที่เขาเล่นกอล์ฟมาจนถึงปัจจุบันนั้นก็คือการถ่ายน้ำหนักและการใช้ช่วงล่างที่ดุดันซึ่งเป็นผลมาจากการที่โปรอัลเฟรดเป็นนักฟุตบอลมานั่นเองครับนักกอล์ฟประเภทต่อมานะครับคือนักกอล์ฟที่ตียังไงก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากลำตัวช่วงบนได้ตียังไงนะครับก็คร่อมส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับของนักกอล์ฟประเภทนี้นอกจากเทคนิคสวิงแล้วการมีลำตัวช่วงบนที่ไม่แข็งแรงพอก็อาจทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้เช่นเดียวกันผมขอแนะนำนะครับนักกอล์ฟที่อยากแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านี้หรืออยากเพิ่มความแข็งแรงของช่วงบนนะครับผมขอแนะนำว่าให้ไปเล่นกีฬาเช่นการว่ายน้ำหรือการเล่นเทนนิสหรือกีฬาที่ใช้ร่างกายช่วงบนมากๆนะครับเราจะพบว่ากีฬาพวกนี้เป็นกีฬาที่จะต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายช่วงบนค่อนข้างมากเราจะเห็นได้อย่างคุณบอลภราดรศรีชาพันธ์นะครับก็เป็นอดีตนักเทนนิสมือดีของโลกนะครับ ที่หันตัวมาเล่นกอล์ฟอย่างจริงจังคุณบอลนะครับก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการหมุนช่วงบนอย่างทรงพลังทำให้คุณบอลเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆคนหนึ่งของประเทศไทยหรือนักว่ายน้ำนะครับอย่างไมเคิลเฟลป์ที่มีการใช้ข้อได้เปรียบในเรื่องของร่างกายช่วงบนทำให้เป็นนักกอล์ฟตีไกลได้หลังจากที่เขาเริ่มเล่นกอล์ฟเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับใครที่รู้ตัวว่าเรากำลังอ่อนในเรื่องนี้ก็ลองไปเล่นกีฬาเหล่านี้ดูนะครับและนักกอล์ฟประเภทสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือนักกอล์ฟที่ไม่สามารถเร่งความเร็วจากแขนและข้อมือได้ พยายามทำเทคนิคเรื่องของการสร้างมุมข้อมือหรือการ rotate แขนรวมไปถึงการพลิกข้อมือยังไง ก็มักไม่เคยเห็นผลเลยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของแขนและข้อมือไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ผมขอแนะนำนะครับให้นักกอล์ฟที่อยากเพิ่มความแข็งแรงในส่วนเหล่านี้ ไปเล่นกีฬาประเภทแบดมินตันหรือกีฬาชกมวย หรือกีฬาอะไรก็ได้นะครับที่มีลักษณะการใช้แขนมากๆ กีฬาในลักษณะเหล่านี้นะครับจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับท่อนแขนและข้อมือได้ดีที่สุดและยังฝึกให้แขนของเรานะครับสามารถเรียนรู้การ rotate หรือการหมุนเพื่อสร้างพลังได้ไปในตัวอีกด้วย ที่ผมพูดมานะครับเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเบื้องต้นสำหรับนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการพัฒนาร่างกายให้ตีได้ไกลขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสก็ลองเอาไป adapt ดูนะครับว่าเราสามารถเพิ่มจุดเด่นของเรายังไงกับกีฬาประเภทไหน แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราอยากทำให้มันเห็นผลกับการเล่นกอล์ฟของเราจริง ๆ ก็ต้องลงมือทำมันอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรนะครับได้มาง่ายๆ ทุกอย่างในโลกนี้ต้องลงทุน และยอมแลกเวลาเพื่อมัน และเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับที่คุณทำลายกำแพงของสิ่งเหล่านั้นไปได้ คุณจะพบว่ามันคุ้มค่ามากแค่ไหน ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะครับอยู่กับโปรนพนพคุณวงหล่อครับผม มีช่วงของ On the Green มีอะไรมาฝากกันครับ
ครับ on the green เราก็อยู่ข้างกรีนนะครับของที่ซ้อมชิปจากของราชพฤกษ์คลับ
ครับผม นี่
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยมาคิดว่าอยากจะแนะนำวิธีการชิปให้ตกหยุดนะแต่ว่าเป็นการชิปจาก
ครับผม
rough
อืม
จาก rough แล้วก็ทำยังไงให้ลูกเนี่ยลอยไปแล้วตกหยุดเพราะเวลาปกติถ้าเกิดนักกอล์ฟเจอ lie ที่เป็น rough เนี่ยส่วนใหญ่ชิปไปแล้วสังเกตไหมลูกจะไม่ค่อยหยุดจะวิ่ง
วิ่ง ครับผม
ตกไปก็จะวิ่ง ซึ่ง key สำคัญกุญแจสำคัญที่ทำให้ลูกนั้นมี spin ตกและหยุดเนี่ยก็คือการที่เราสอดหน้าเหล็กให้เข้าไปใต้ลูกให้ได้
ครับผม
แล้วลูกเนี่ยก็จะไต่ตามร่องของหน้าเหล็กหรือ
อืม
groove เนี่ยขึ้นมาทำให้มี spin แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่นักกอล์ฟส่วนใหญ่เวลาเจอ lie ที่เป็น rough แล้วนะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมโปรเชน
เกิดอะไรครับ
พยายามที่จะตีให้แรงขึ้น
อืม
พยายามที่จะกระแทกเข้าไป
ครับ
ยิ่งกระแทกปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาที่กระแทกไปหน้าเหล็กเนี่ยเวลาโดนลูกเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเราดันเข้าไปอ่ะ
อืมยิ่งกระแทกแรงลูกก็ยิ่งพุ่งเข้าไปแรง
ใช่ก็ไปไกลไปไกลแล้วก็ไม่หยุดด้วยก็เกิดอาการเสียหายมากกว่าเดิมจริงๆแล้วเนี่ยลูกที่อยู่ใน
อืม ครับ ครับผม
rough แบบนี้เนี่ยนะครับเราต้องการ
หนึ่งแหละคือมุมเข้าที่สอดใต้ลูกได้
ครับผม
นะสองคือเวลาจังหวะ follow through เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้กระแทกเนี่ยต้องมีลักษณะการอาการเหมือนกันเสยขึ้นนิดๆพอผ่านลูกไปเนี่ยนะต้องเก็บเหมือนเก็บหน้าเหล็กให้เร็ว
อืม ครับผม
คือเราจะไม่ใช่ดันออกไปยาวๆถ้าเกิดว่าดันออกไปยาวๆเนี่ยนั่นคืออาการดันซึ่งก็จะใช้สำหรับการ chip and run
ชิปแอนลานมากกว่า
คนละเทคนิคกัน
ครับผม
นะดังนั้นวันนี้เนี่ยก็มีวิธีการซ้อมง่ายๆนะที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้กันได้ซึ่งผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยก็โอเคอยู่ก็
ครับ
work อยู่นะครับนั่นก็คือการใช้
ครับผมคืออะไรครับ
tee เนี่ยนะครับมากำหนดการ follow through ของเรา
อืม
โดยผมจะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยนะครับวางลูกเนี่ยไว้บน rough อย่างนี้เอาแบบไม่ต้องจมมากลายกลางๆนะแล้วปัก
ครับผม
tee เนี่ยไว้หน้าลูกนะ
อืม
ทีนี้ไว้หน้าลูกเนี่ยไม่ต้องชิดมากไม่ต้องชิดมากสักประมาณ1ฟุตก็ได้ลอง1 ฟุตก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ลองชิปดูโดยการ
ครับ ครับ
เวลา backswing ขึ้นมาเนี่ยนะครับจับไม้ให้เบาๆนะแล้วก็ให้ข้อมือเนี่ยมีการหักขึ้นไป
ครับ อืม
จากนั้นตอน downswing นะครับ key สำคัญคือ downswing โดยที่พยายามรักษาระดับของเข่าระดับของศีรษะเอาไว้
ครับผม
นะแล้วเหวี่ยงแขนกับข้อมือเนี่ยเข้าไปใต้ลูกและจังหวะ
อืม
follow through เนี่ยให้ไม้เนี่ย ไม่โดน tee
อืม
คือลอยเสยข้าม tee ไป
อืมคือ
เหมือนเสมือนว่า
ให้มันตวัดขึ้นก่อนที่จะโดนทีเพราะฉะนั้น
ถูกต้องให้ตวัดขึ้น
follow through เขาไม่มีแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดจะทำให้การซ้อมสนุกยิ่งขึ้นนะเอาถุงกอล์ฟมาวางข้างหน้าเรา
ครับผม อา
นะฮะก็อาจจะห่างแล้วแต่ความสามารถแล้วกันอาจจะสัก3หลา4หลาแล้ว
ครับผม
ทำ drill เนี้ยพร้อมกับให้ลอยลูกลอยข้ามถุงกอล์ฟไป
ครับผม
นะก็จะเป็นการฝึกให้เราเนี่ยไม่โฟกัสที่หลุมมากเกินไปเพราะว่าการเล่นลูกโหลงแบบนี้เราต้องการให้เห็นตำแหน่งที่ลูกจะลอยขึ้นไปบนอากาศ
ครับ ให้โฟกัสความโด่งของลูกมากกว่าอา
ถูกต้องใช่ซึ่งถ้ามีถุงเนี่ยแน่นอนเราไม่มองหลุมละ
ครับผม
เรามองไว้ก่อนว่าเราจะข้ามถุงที่ตำแหน่งไหนนะก็เป็นการฝึกที่ได้ผลดี
อืม ก็เหมือนกันเป็นการบอกร่างกายตัวเองให้ตวัดไม้ด้วยการปักทีหนึ่งและมีถุงกอล์ฟก็ให้เราชิปให้โด่งขึ้นนะฮะ
ใช่ ใช่ครับแล้วการตวัดเนี่ยโปรเชนต้องพยายามตวัดให้ส่งเข้าไปในแนวเดียวกับเป้าหมายนะ
ครับผม
คือบางคนพยายามตวัดก็จริงนะแต่ทำไมลูกออกไปซ้ายไปขวาเพราะว่า
เข้าใน
มี side spin ใช่อาจจะตวัดเข้าในลูกเฉออกขวาก็ทำให้เสียระยะด้วยนะครับแล้วก็สปินก็น้อยลง
ครับผม อืม ครับผม อืมก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะครับใครมีเวลาก็ลองไปซ้อมดูคุณจะได้เล่นลูกจากรับแล้วตกหยุด
ครับ ใช่ครับ
และทำให้สามารถชิปในรับได้ไม่ชึกอะไรต่างๆด้วยยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมากครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ถูกต้อง ยินดีครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Lady T ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะฮะอยู่กับโปรทิพย์ศรีอัมพรโรจน์ครับผม นะหายตาไป1เดือนนะท่านผู้ชมเนี่ยรอคอยอยู่หน้าจอกันอีกแล้ววันนี้โปรทิปมีอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้นะคะให้ชื่อตอนว่าจบ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าค่ะ
จบ อันนี้คือคุณจะมาพูดเรื่องหัวใจใช่ไหม
วงสวิง
อ๋อไม่ใช่เรื่องความรักใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้อกหักมาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อวงสวิงนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับโปรทิป
เราแยกส่วนตัวกับการแข่งขันออกจากกัน
โอเค
คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย
ครับผม
เป็นพวกที่ใจร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะขึ้นวงสวิงมาปุ๊บยังไม่ทันลงเลย
ครับ
เรานึกถึงผลละ
ครับผม
เราหันไปดูผลละ
อ๋อ ครับผม
มันทำให้สมาธิในการ Impact ลูกนะคะ มันไม่อยู่กับวงสวิง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ซ้อม เราต้องสร้างนิสัยที่ถูกต้อง เพื่อที่เวลาที่ในช็อตกดดันกดดันเนี่ย
ครับผม
สถานการณ์กดดันเวลาเราออกรอบ หรือว่าเราแข่งขัน
อืม ครับผม
เราก็จะเหมือนจิตใต้สำนึกก็จะทำตามที่เราเคยซ้อมมาเป็นร้อยลูกพันลูกละ คือเวลาเราซ้อมเนี่ย
ครับ
พอตอนจบแล้วเนี่ยให้เรานับ1 2 3ค่อยดึงไม้ลงมา
อ๋อ3คือจังหวะดึงไม้
ใช่
ครับผม
คือการที่เราจบค้างไว้อะค่ะ2วิเนี่ย
ครับผม
อย่างน้อยที่สุด1เราชัวร์ละว่าเราจบวงสวิง
ครับ
2ก็คือเราสามารถเช็คว่าเรายืนได้ไหม เรา balance อยู่ไหม
อืม อืม
คือการที่เราจบวงสวิงได้ นั่นหมายความว่าเราตีวงสวิงถูก เพราะว่าผลตั้งแต่
ครับ
follow through จนถึงจบวงเนี่ย
ครับผม
มันเป็นตัวเช็คว่าเราสวิงมาทั้งหมด back swing down swing ตรงเนี้ยเราถูกหรือเปล่า
อืมคือเหมือนมันเหมือนเป็นตัวที่บอกเราว่าการทำงานของวงสวิงในร่างกายเราสามารถทำงานได้สอดคล้องกันหรือเปล่า
ค่ะ
เมื่อเราจบวงได้สำหรับคนที่จบวงไม่ได้ก็แน่นอนว่าอาจจะมีอะไรมีปัญหาก็ได้
ใช่ การถ่ายน้ำหนัก
อืม
การตีอัดมากเกินไป
ครับผม
ก็ทำให้ยืนไม่อยู่
อืม
หรือ2จบเนี่ยข้อดีที่ข้อแรกเลยที่ทิปบอกก็คือทำให้เราสามารถ อยู่สมาธิอยู่กับลูก Impact ได้ดีขึ้นด้วย
ครับผม
เพราะว่าเราไม่รีบที่จะเลิกจากวงสวิงเร็วเกินไป
อืม
ทุกครั้งที่เราซ้อมเราสวิงตีทุกช็อต
ครับ
ไม่ว่าจะช็อตอะไรก็ตาม ค้างไว้ 2วิ
ครับผม อืม
1 2 ดึงลงมา
อืม
เพราะฉะนั้นพอเวลาถึงในสถานการณ์กดดันเนี่ย
ครับ
เราก็จะติดนิสัยตีเสร็จปุ๊บ นับ1 2แล้วก็3
อืมก็จะทำให้เรามีวงสวิงที่ทำงานได้ถูกต้องนั่นแหละ
ค่ะ
นะในภาวะกดดัน
ใช่
อืมก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะแต่ว่าถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งกลับไปสู่เบสิกที่หลายคนมองข้าม
ถูกต้องค่ะ
ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ Lady T ในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละช่วงมาสรุปกันดีกว่า
อืม ก็โปรเชนเนี่ยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีนักกอล์ฟที่ตีไม่ไกลเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากเทคนิคด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะอาจจะเกิดจาก limit หรือว่าขีดจำกัดของร่างกายที่เราอาจจะแข็งแรงไม่พอนะโปรเชนก็แนะนำวิธีการที่จะเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายนะในกอล์ฟแล้วก็กีฬาอื่นๆนะอย่างเช่นถ้าพลิกข้อมือไม่ได้นะก็ลองไปเล่นแบดมินตันดูก็น่าช่วยให้ข้อมือพลิกทำงานได้เร็วมากขึ้น
อืม อืม อ่า ใช
นะคือเอากีฬาอื่นเนี่ยมาช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง
่ค่ะ
ให้กับกล้ามเนื้อเพื่อจะเล่นกอล์ฟให้ได้ตีได้ไกลขึ้นนะ
อืม อืมนะคะก็มีเหตุผลนะคะสมน้ำสมเนื้อกันจริงๆนะคะแล้วก็ในช่วงของ
อืม ใช่ครับ
On the Green ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในที่อย่างที่ผม เรียนไปนะครับคือวิธีการชิปจาก rough เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอลายแบบนี้เนี่ยนะเอา
ค่ะ
tee มาปักไว้ข้างหน้าแล้วเสยให้ได้มันสอยลูกขึ้นไปเนี่ยรับรองว่าลูกเนี่ยจะไต่
อืม
groove หรือว่าไต่ร่องของหน้าเหล็กเนี่ยเราก็สามารถที่ทำให้ลูกเนี่ยมี spin นะแต่ว่าวิธีการฝึกซ้อมเนี่ยลองซ้อมให้ชำนาญก่อนจนน้ำหนักมือได้เพราะว่าเวลาการเล่นลูกพวกนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเทคนิคถูกละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตีแรงเกินไปเนี่ยมันก็ผลงานก็อาจจะไม่ได้เต็มที่
ทุกอย่างมันต้องสมดุลกันนะคะ
นะ ถูกต้อง
นะก็เป็นเทคนิคดีๆแล้วก็วิธีการออกแรงนั่นเองค่ะอีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
Lady T ค่ะ Pro Tip ค่ะ
Ladies Tee นะโปรทิปนะเกี่ยวกับเรื่องจบเพื่อสิ่งที่ดีกว่าโถเราก็นึกว่าอะไรนะจริงๆนะคือโปรทิปสอนให้ตีทุกช็อตแล้วก็จบวงค้างไว้
ค่ะ
นะเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเขาก็จริงๆเขาก็ตั้งชื่อตรงตัว
ก็ใช่แล้วก็ถูกแล้วนะคะก็ถูกต้องตามนั้นนะคะก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะที่มาแนะนำให้กับทุกท่านนะคะลองไปปรับไปใช้ดูนะคะเผื่อจะตีได้ผลงานที่ดีขึ้น
จบวงนะ <laughs> อืม ถูกต้องครับ
ช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามกันค่ะในช่วง Play Off ค่ะ